ในวันนี้เราจะเอาตัวไก่มาสุ่มตู้นะทุกคนจำนวน 36 ID นะเอาละทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่เกม Roblox นะใน map ของ Toilet Tower Defense นะทุกคน อย่างที่บอกไปนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเอาตัวไก่นะมาสุ่มตู้กันนะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ตัวของ God กี่ตัวนะ อันนี้คือแบบว่าเป็นตัวไก่จริงๆทุกคนไม่มี game pass ไม่มีอะไรเลย อันนี้คือแบบจะเป็นหน้าจอโล่งๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าผมระแวงไง ระแวงจัดเลยตอนเนี้ยคือหลังจากที่ผมโดนแฮ็กไปเนี่ยผมก็ ลง Windows ใหม่แม่งเลยนะก็เอาเรื่องอยู่นะ ลง Windows ใหม่เนี่ยกว่าจะลงโปรแกรมอะไรเสร็จเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานนะทุกคน โอ้โห จอขาวหมอกลงมาแล้วหนึ่งนะตอนนี้ไม่เป็นไรนะ เราเปิดหลายจอไง คือจริงๆแล้วเนี่ยผมมีประมาณ 4 เครื่อง 5 เครื่องนะ รวมเครื่องตรงนี้ด้วยนะ มีประมาณ 5 เครื่องนะ ก็เปิดได้หลาย ID อยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทยอยปิดไปบ้างแล้วนะ เพราะว่ากินไฟเหลือเกินนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาไล่ปิดมาโครแป๊บหนึ่ง ผมคิดว่าเนี่ยหลังจากที่ผมเอาตัวไปสุ่มเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเติม game pass นะเงินคูณ 2 ให้กับตัวไก่ของผมเนี่ยทุก ID เลยนะทุกคนก็มันเติมไม่แพงนะตัวนึงก็ไม่กี่บาทเองนะสำหรับใครที่อยากเติม Robux เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านผมได้นะทุกคนรับเติมนะเติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะทุกคน ก็ตอนนี้นะผมไม่รู้ว่าตู้เนี่ยตัวอะไรเข้านะทุกคน ผมก็เลยแบบว่าสุ่มๆไปก่อนละกันนะไม่รู้เป็นตัวอะไรเข้านะ อันนี้คือ ID หลักของผมนะยังฟาร์มอยู่อย่างสบายใจนะเพิ่งหลุดไปเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย ID หลักเพิ่งเอาสุ่มไปเมื่อนี้เองนะตอนนี้มีเงินอยู่แค่ประมาณ 7-8 หมื่นนะเดี๋ยวเก็บให้ได้ สักล้านหนึ่งได้ไหมล้อเล่นนะล้อเล่น เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะผมอาจจะเก็บได้ละสักล้านหนึ่งก็ได้
20 minutes later.
ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้จอยมาเป็นที่ร้อยนะกว่าจะเสร็จโอ้โหโคตรนาน <laughs> นี่แค่10จอนะเนี่ยอย่างนานเลยทุกคน อ่ะก็เดี๋ยวมาเริ่มสุ่มเลยดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดเราลีลาเนี่ยมันจะช้านะแล้วก็เซตมาโครในการเปิดไข่เลยละกันนะ เริ่มบันทึก ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็หยุดอ่ะฮะ แล้วก็ทำการ หยุดด้วยมือนะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ โอเค เริ่มได้ ไปต่อเลยนะอันนี้ก็ผมจะปล่อยมาโครไปแล้วกันนะทุกคน ก็ ไม่รู้นะจะได้อะไรบ้างปล่อยไปเลยยาวๆนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเตรียมการเปิดอีก5จอในจอหลักนะไอจอหลักที่ผมเปิดตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจอที่หยุดฟาร์มไปสักพักนึงแล้วนะแต่ว่ามันยังพอที่จะมีเงินเหลืออยู่บ้างนะผมก็เลยจะมาเปิดด้วยแล้วกันเนาะสักโอ้อันนี้ก็เยอะเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวผมบวกต่อแป๊บนึงนะจอหลักที่ผมเปิดไป10จอนะมีเงินอยู่ที่ 1,600,000นะทุกคนผมรวมๆให้ละอันนี้ก็คือเครื่องคิดเลขที่ผมคิดไว้นะประมาณ 1.5 ล้านกว่าๆนะอันนี้เดี๋ยวผมบวกต่อแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 1,800,000นะเรียบร้อยเดี๋ยวเราเปิดอันนี้เลยแล้วกันนะทุกคนอันนี้เนี่ยต้องใช้มือในการเปิดนะเราต้องวิ่งไป <laughs> วิ่งไป ตอนนี้นะทุกคนคนในเซิร์ฟนะเริ่มจะตื่นเต้นกับตัวไก่ของผมแล้ว <laughs> เพราะว่ามันยืนกันเยอะเหลือเกินนะตรงนี้โอ้โหดูดิ10กว่าตัวแล้วตอนนี้นะเปิดมาประมาณ15ตัวดีประมาณ15ตัวนะผมก็ไม่รู้ทำไมมันรวมเซิร์ฟเดียวกันนะเดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมจะเปิดเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเปิดไม่นานนะอันนี้ โอเคทุกคนตอนนี้นะจอหลักเราหมดไป1จอแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะคนในเซิร์ฟค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับการที่ผมเอาตัวไก่มาเปิดอย่างนี้มากๆนะทุกคนมีแต่คนมามุงรอนะถามยูทูบเบอร์เหรอแล้วก็แบบโอ้โหแบบมึงจะเปิดทำไมหลายๆจอนะคอมพิวเตอร์สเปคอะไรแบบถามมากันโคตรเยอะเลยนะตอนนี้ผมก็ <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงก็คือจะไม่ตอบแล้วกันนะก็อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะผมหมดไปแล้ว1จอนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดต่อนะอันนี้ก็เดี๋ยวขยับขึ้นมาแทนที่นิดนึงละกันนะตอนนี้ โอเคทุกคนตอนนี้ละเราก็ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะ5สกรีนนี้ <laughs> แชทระเบิดนะทุกคน <laughs> แบบ เฮ้ยโจโลบักอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วแบบโอ้โหมันทำอะไรของมันวะ <laughs> โอ้โหดูดิดูว่าโอ้โหมีแต่คนแล้วก็แบบมีแต่คนขอ trade นะ I'm noob I'm free unit เดี๋ยวผมจะแจกตอนไหนผมก็แจกตอนนั้นเลย มาเดี๋ยวเรามาอะไรวะเนี่ย stop farming ไม่ผมไม่ stop ผมฟาร์มมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแป๊บหนึ่งนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ trade ของเข้าตัว ID หลักผมเลยละกันนะทุกคน มาละจอหลักผมเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะ trade ตัวเข้า ID หลักนะผมไม่รู้ว่าผมจะได้อะไรบ้างนะตอนนี้ยังอันนั้นอยู่ ยังลุ้นๆอยู่เนี่ยแต่ผมเห็นแล้วว่าผมเนี่ยได้ god มาหนึ่งตัวนะ อ่ะเข้าเกมมาไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเราดูตัวแรกก่อนละกันนะทุกคนเรา โอเค trade มาเป็นเรียบร้อยอ่ะ อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนโอ้โหเจ๊งนะเจ๊งโอ้โหยับเลยอันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเป็นว่าเปิดดูอันนี้ก่อนละกันนะปึ๊บ หา unit อู้ อันนี้เราได้ตัวของ mythic มา3ตัวนะเดี๋ยวเรา trade เลยละกันเรียบร้อยแล้วก็ปิดไปปั๊บ อันนี้ได้อะไรบ้างนะปุ๊บ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้ mythic มาตัวหนึ่งนะโอ้โหอันนี้อีกจอหนึ่งนะเราได้อะไรบ้างอันนี้ได้ตัวเดียว mythic ตัวเดียวโอ้โหเซ็งว่ะ ตั้ง60,000นะทุกคนแต่ว่าเราไม่มี boost ไงเราก็ต้องทำใจนั้นอันนี้ได้อะไรบ้างอันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะโห60,000 60,000ไม่ได้อะไรเลยอะโอ้โหเกินไปหรือเปล่าโอเคทุกคนเรียบร้อยนะไอตัวที่ผมเปิดไว้10จอนะตอนนี้มันหมดเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็สุ่มๆไปเลยแล้วกันเนาะปึ๊บมัน02นะปึ๊บอ่ะฮะ เทรดมาอันนี้ก็ได้หรือเปล่า อันนี้กล่องของขวัญค่อนข้างที่จะเยอะนะโอ้โหอันนี้ได้แต่ mythic ทุกคน เอาไปให้หมดเลยนะ แล้วก็กล่องของขวัญเนี่ยเอาไว้ทำคลิปต่อไปนะมีคนบอกว่าเอากล่องของขวัญเนี่ยไปแลกดีกว่านะผมก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่มันเป็นแบบ ทุกคนน่าจะเข้าใจคำว่าคอนเทนต์นะคอนเทนต์นะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วอะ อยากได้ตัวอะไรค่อยไปซื้อเอาที่หลัง <laughs> ปึ๊บเรา trade มาอีกหนึ่งจอนะจอนี้เลยเราก็เก็บตัวนี้ไปเลยละกันนะปึ๊บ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 อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหนเหมือนกันนะ ก็ ID เนี่ยนะทุกคนเราได้ตัว mythic มา3ตัวนะโอ้โห god ไม่ออกเลยเว้ย God ไม่ออกเลยนะถ้าไม่มี lucky god ไม่ออกนะ เก็บไป ปิ้งเรียบร้อยแล้วก็เช็คของนิดนึงนะว่าหมดหรือเปล่าโอเคหมดแล้วก็ปิดไปอ่ะฮะเป็นจอนี้นะทุกคนมาผมไม่รู้ว่ากล่องอันนี้เนี่ยมันมีเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้ได้ mythic ตัวเดียวเว้ย ทำไมมันแบบว่าโหดร้ายขนาดนี้จอนี้ได้ mythic 3ตัว เฮ้ยแต่ผมเห็นนะว่าผมได้อันนั้นอะอะไรนะผมได้ god อะผมได้ god ตัวหนึ่งอะผมเห็นชื่ออยู่ไม่รู้ว่าใครได้นะแต่ว่าในวงนี้แหละได้แน่นอนนะโอ้โห ตัวนี้ได้อันเดียว แล้วคือแบบ ผ่านเงินไปเยอะมากนะผมว่านะผมต้องเติม game pass ให้ทุกตัวแหละถ้าผมไม่เติม game pass นี่คือแบบ ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะกว่า god ผมจะออกเนี่ย04มาเลย ปึ๊บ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  อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม04ได้เยอะจังอะได้ god มา3ตัว mythic อีกตั้ง6ตัวทุกคน เฮ้ย เอาเรื่อง <laughs> ตัวนี้เอาเรื่องนะโอ้โหดวงจัดเลยอันนี้ดวงจริงทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรา trade ไปนะกด ready ดิ ผมว่าผมต้องเติม game pass แล้วว่าผมต้องเติม VIP นะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะเติมแค่อะไรนะผมจะเติมแค่เหรียญคูณ2นะแต่ตอนนี้ไม่ละเดี๋ยวเติม VIP ด้วยดีกว่านะเพื่อความคุ้มค่าอ่ะฮะหมดเรียบร้อยหูตัวนี้คุ้มมากเลย ได้อยู่ได้อะไรจะบอก unique <laughs> ได้ตัว god มา3ตัวนะแล้วก็ mythic อีก6ตัวอ่ะฮะมาละเจออีกหนึ่งหน่อนะทุกคน เก็บไปเก็บหมดนะเก็บทุกอย่าง อันนี้คือฟาร์มของเรานะ เราเก็บผลผลิตอุ้ย เฮ้ย อันนี้ได้อีก3ตัว บ้า บ้าบอคอเตกนะ อันนี้เปิด lucky ทุกคน จอ1ถึงจอ5เนี่ย ผมเปิด lucky แล้ว โอ้โห ได้อีก3ตัว god อีก อย่างคุ้มนะ god 3ตัว มาดิ เอาไปขายในกลุ่มนี้ได้หลายร้อยเลยอยู่นะเนี่ย แต่ว่า หรือเราจะแจกดีนะทุกคน อาจจะแจกหน้าเพจในร้านเติมเกมนะ อะไรอย่างนี้ แต่ดูก่อนนะว่าจะแจกกี่ตัว อ่ะ เรียบร้อยเราเทรดไปหมดหรือยัง หมดแล้วนะ แล้วก็ปิดไป แล้วก็มันจะเหลือจอที่3ใช่ไหม มาฮะ จอที่3เราได้ god มา1ตัวนะ โอ้โห แล้วก็มีอะไรเนี่ย mythic มันจะอะไรล่ะ mythic <laughs> อีก6ตัวนะ ถือว่าใช้ได้ อือฮึ แล้วเราก็กด ready ไป กดอีกอันหนึ่งนะ ปึ๊บ เทรดเข้าตัวอย่างเดียวเลยนะ ถ้ารหัสผมโดนแฮ็กรอบนี้ก็ น่าจะร้องไห้อยู่นะ น่าจะร้องไห้เลย <laughs> โอ้ย โดนแฮ็กก็บ้าแล้วรอบนี้ไม่ไหวนะ โอ้โห ทุกคน อันนี้ได้ตัว mythic แค่ตัวเดียวนะ เหงาเลย เหงาจัดอันนี้ โอเค เทรดมาละ ปั๊บ ปั๊บ อ่ะฮะ อันนี้ได้ mythic แค่2ตัวนะ ปิด job ไป โอเคนะทุกคน ตอนนี้ล็อตแรกผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะ คลิปนี้เนี่ยผมก็ขอแบ่งไว้เป็น2 part แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดลง part เดียวเนี่ย มันจะนานเกินไปนะ ก็ขอฝากติดตาม part ที่2ด้วยแล้วกันนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรละ ใครที่ยังไม่ติดตามผมเนี่ยฝากติดตามด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าผม
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that